สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะคะ ที่สามารถใช้เรียนภาษาแล้วก็หาแฟนได้นะคะ อันนี้แอบกระซิบเนาะ ก็แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะคุณสมบัติก็คือเราอยากเรียนภาษาอะไรนะคะ แล้วก็ เพิ่มเติมภาษานั้นๆลงไปนะคะ แล้วเราจะสามารถพบเจอผู้คนทั้งโลกได้เลยนะคะ โดยที่เราจะซื้อนะคะ ภาษาที่เราอยากเรียนเพิ่ม แล้วเราสามารถเลือกสัญชาติได้นะคะ เราสามารถเลือกสัญชาติได้เยอะนะคะ เราก็ต้องซื้อนะคะ ก็จะเป็นหมวดเสียตังค์เนาะ ถ้าไม่ไม่ถ้าไม่เสียตังค์ก็คือเราใช้แค่สัญชาติเดียวนะคะ แล้วก็เลือกได้แค่ประเทศเดียวที่อยากเรียนแค่นั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเรียนอะไรเพิ่มแล้วว่าอยากแบบมีได้หลายสัญชาตินะคะ เพื่อนๆก็สามารถซื้อได้เนาะ อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นแอปสอนภาษาใช่ไหมคะ เป็นแอปเรียนภาษา ก็จะแบบเวลาเราโพสต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบเป็นภาษาบ้านเขาใช่ไหมคะ ที่เราอยากเรียนเนาะ ถ้าแบบผิดพลาดอะไรก็คือจะมีคนเจ้าของภาษานะคะ จะมาแก้ไขข้อความให้เรานะคะ แก้ไขข้อความที่ผิด แล้วก็จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แล้วนี่นะคะก็คือข้อความที่ผู้ชายญี่ปุ่นส่งมาค่ะ สองร้อยกว่าคนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตอบกลับเลยนะคะ